เอากระดาษขึ้นมา ไหนใครร่างแบบเสร็จแล้วไหมครับ วันนี้เรานัดว่าจะ ลงสี ก่อนที่จะลงสี เห็นหน้าจอแล้วใช่ไหม แล้วก็เห็นวงล้อแล้วใช่ไหม ครูจะ ถามก่อน เข้าสู่ขั้นตอนการลงสีก็จะ ทบทวนความรู้ที่เราได้ผสมสีจากวงจรสีมาแล้ว แล้วก็จะเป็นมีสีคู่ตรงข้ามบ้าง นักเรียนคงจะจำกันได้เนาะ1กับ2จะทำอะไร อันนี้มุกปะเนี่ย หัวหน้าห้องเข้ามาแล้วทำไมครับวันนี้ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงถามตอบ นักเรียนครับ ครูจะสุ่มนะ ได้ สี กิจกรรมที่1สีน้ำเงินบวกอะไรจะได้สีเขียว เดี๋ยว เฮ้ยตอบไปแล้วว่าครูจะสุ่ม ข้อแรกไม่เป็นไร เหลือ ข้อ2เดี๋ยวสุ่มก่อน ห้องนี้มี40คนใช่ไหม อ้าว39ไม่เป็นไร เลขที่37
มีเก่าใหม่ด้วยเหรอ เอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่
แดงบวกน้ำเงินได้สีอะไร ใช่หรือเปล่าเพื่อนว่าใช่ไหม ไหนขอดูก่อน ถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ต่อไป น้ำเงินบวกอะไรจะได้สีเขียวน้ำเงิน อย่าเพิ่งตอบนะ รีบ search เลยรีบ search กันใหญ่เลยคราวนี้ สีเลขที่20ใครหนอ เลขที่20ครับ อ้าว21หายขอบคุณที่เตือนครับ20ก็หายไปเนี่ย อ่ะสีอะไรครับ20ไม่ต้องพูด ใช่หรือเปล่า เพื่อนมาใช่ไหม ลองมองดู เขียวนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่นักเรียน เขียวน้ำเงิน เฮ้ย อันนี้มุกปะเนี่ยตอบกันไม่ได้ ต่อไปสีส้มเนี่ยง่ายจัดเลยเนี่ย39 search ใหญ่เลย search ใหญ่เลยสีอะไรครับ มันมีง่ายมันมียากกว่านี้ เหลืองคู่กับอะไรสีส้ม ตอบให้มั่นใจ แดงเหมือนกัน ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่ะอันนี้มันดูง่ายไปไหม ถ้าเกิดง่ายไปสีคู่ตรงข้ามเลยนะ
คนไทยมันบ้าหยอ
เดี๋ยวไปสีคู่ตรงข้ามดีกว่า อ่ะ ดูนะสีตรงข้ามของสีม่วงคือสีอะไร อย่าเพิ่งเปิดหนังสือนะ
ไม่ต้องเปิด
ไม่รู้ เลขที่ออก ออกที่ใคร ผู้ชาย เลขที่5ครับไหน อ้าวไม่มา
งั้นเลือกเลขที่6 ได้ ยิงมาดิ
36ใครครับ อ้าวออกที่36นะ สีคู่ตรงข้ามของสีม่วงคือสีอะไร รู้ไหม สีอะไรครับ ชมพู ใช่หรือเปล่าเพื่อน อ่ะเดี๋ยวครูเฉลยนะครับ ใช่หรือเปล่าเอาให้แน่เอาให้แน่ สีเหลืองนะ ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่ะจำไว้นะ สีเขียวเหลืองคู่ตรงข้ามของสีเขียวเหลืองคืออะไร เดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม เอ้ยเลขที่ 3ครับมาไหม เลขที่3
สีตรงข้ามของเขียวเหลือง
เขียวเหลืองคือสีตรงข้ามกับสีอะไรครับ
ส้มครับ
อันนี้เดาปะ
ครับ
มั่นใจไหม
ไม่ครับ
อาจจะใช่ก็ได้ใครจะไปรู้ โอ้ยพลาดไปนิดหน่อย สีม่วงแดงนะครับ ต่อไปสีตรงข้ามกับสีแดงอันนี้ง่ายมากเลยเนี่ย
สีตรงข้ามกับสีแดงคือ ไอ้กูย้ายต่อ กูย้ายต่อ ย้ายต่อ
ปึ๊บ
โดนอยู่จมูกกู
อ้าว จาซีบีฟ จำแม่นเลยคนเนี้ย สีอะไรครับสีตรงข้ามกับคู่สีแดง
สีเหลืองครับ ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า ตอบยังว่าสีเหลืองอะ
น่าจะสีเหลืองครับผม
สีเหลือง
เขาช่วยกันขนาดนี้
สีเขียวครับสีเขียว
อะ อะไรเนี่ย
สีเขียวครับ
เขียวหรือเหลือง
อ๋อเขียวครับ
อ่ะเขียวครับ ถูกต้องเฮ้ยตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เพื่อนด้วย โง่ไง
อ่ะพอยังจะเข้าสู่แบบ พอแล้วนะ เข้าสู่การ ลงสีเลยนะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะลงสีนะครับ ครูจะถามเราว่า ครูจะถามว่า เราควรลงสีจากตรงไหนก่อนเป็นอันดับแรก ใครคิดว่าพื้นหลัง คนที่ไม่ยกนี่คืออะไร ใครคิดว่าเราลงวัตถุก่อน คนเดียวโดดๆทั้งห้อง ไอ้ที่อันดับแรกที่ควรลงนะครับคือพื้นหลังเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดเราลงพื้นหลังก่อน งานก็จะ ที่อยู่ตรงวัตถุตรงกลางเนี้ยจะไม่เลอะแล้วตอนลงสีตอนพื้นหลังเสร็จใช่ไหม พอลงสีวัตถุเราจะไม่ต้องเกรง ตอนคุมภูกันเพราะว่าสีมันจะ ไม่ออก ไปนอกใช่ไหมแล้วก็แบบว่ารายละเอียดอะตรงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยที่เป็นซอกเงี้ยมันจะเก็บง่ายขึ้น แล้วทำไมเรามีอะไรอีก ลงพื้นหลังแล้วอะเราควรลงสีอะไรก่อน ใครคิดว่าสีอ่อน ถ้าเกิดลงพื้นหลังอ่ะเราควรลงจากสีอะไรก่อนอ่อนหรือเข้ม ใครคิดว่าอ่อน เฮ้ยอ่อนก็เยอะอยู่เข้มทั้งห้องเกือบทั้งห้อง สีที่ลงควรลงก่อนนะครับก็คือสีอ่อนเพราะว่าอะไร สีโปสเตอร์ จะคล้ายกับสีน้ำแต่จะมีความหนาเข้มกว่า เพราะมีแป้งเยอะกว่า ถ้าเกิดเราลงสีอ่อนใช่ไหม ลงสีอ่อนก่อน อย่างเงี้ย ลงสีเข้มที่หลังอ่ะมันจะสามารถทับได้แต่ถ้าเกิดลงสีเข้มก่อนแล้วไปสีเข้มคือสีชั้นที่หนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดเราลงไปอย่างเงี้ยเอาสีอ่อนไปทับมันจะเห็นเป็นสีมันเห็นสีชั้นที่หนึ่งอยู่ เคยเป็นมั้ยเคยเห็นไหมที่แบบว่าลงไปแล้วสีอ่อนไปแล้วอะไรเงี้ย ไปทับสีเข้มไม่ได้ต้องลงซ้ำหลายๆรอบ ส่วนต่อไป ครูจะให้เราเลือกเนาะว่า ให้ครูให้เราล่ามเส้นกันมาแล้วใช่ไหม ให้เราเลือกกันว่าจะสีโทนร้อนโทนเย็น ไหนใครเลือกสีโทนเย็น นี่ไงครับ ใครเลือกสีโทนเย็นให้ ผสมสีตามที่ครูบอกมีขั้นตอนการผสมสีอยู่เห็นไหมถ้าเกิดไม่เห็นเอามาถ่ายรูป ส่วนสีโทนร้อนก็จะเยอะกว่าเพื่อนนิดหน่อย เยอะมากเลยแหละไม่นิดหน่อยเท่าไหร่ ไหนใคร ลงสีโทนร้อน ก็น้อง อ่ะครูใช้นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์ใครไม่ได้เอาสีมาให้มายืม ของครูได้และก็มีถาดสีอยู่ข้างหลังครูกัน มีอยู่ข้างหน้าเหมือนกันครับ เตรียมอุปกรณ์ได้เลยครับถังน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับครับ ครับ
ครับ
เอาโต๊ะมาต่อกันได้ไหมครับ
โตมาต่อกันได้ ใครที่ไม่เข้าใจการผสมนักเรียนไม่จำเป็นต้องผสมสีตามครูเป๊ะ แต่ว่าอาจจะมีเข้มมากอ่อนบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ครูก็มีผิดพลาดบ้างส่วน เดี๋ยวครูลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครูให้เราเตรียมกาวนิโต้หรือกาวหนังไก่มาใช่ไหม นักเรียนไปนั่งที่ก่อน ใช่ครับครูให้เตรียมมาเพราะอะไรหนึ่งงานเราจะดูเรียบร้อยขึ้น และก็จะมีถ้าเกิดเราระบายสีพื้นหลังเงี้ย อย่างเช่นครูอ่ะครูลืมแปะกาวนิโต้ สีมันก็จะออกนอกกรอบใช่ไหมมันก็จะดูไม่เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดเราแปะ พอทำงานเสร็จงานจะดูแบบสวยขึ้นเพิ่มคุณค่าของชิ้นงานมากยิ่งขึ้น นักเรียนแปะตามกรอบก่อนเลยครับอันดับแรก โต๊ะนี้ได้เอามาไหมเนี่ยโต๊ะผิดกลุ่มเนี้ย ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา เสร็จแล้ว แรงมาก อย่าลืมแปะกาวที่โต๊ะนะครับ แปะเบี้ยวคือนักเรียนถ้าเกิด มันแปะกับกระดานใช่ไหมให้ยึดกระดานได้นะ กระดานอยู่ตรงนี้ กระดานเป็นกระดานเล็ก ให้เราหยิบไปแปะก่อน พอหลังทำเสร็จก็ค่อยแกะออก เนี่ยครับ กระดานแผ่นเล็กตรงเนี้ย นี่กำแพงนี่ครับตรงกำแพงนี้
มีคนเยอะ คนเยอะเลยเพราะว่าผมก็สอนตั้งแต่29 21ทุกห้องไง ไม่ต่างกันเลย ยกเว้น28เราไม่นับนะ ใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่าไอ้หนึ่งบอกน่ารัก หนึ่งหนึ่ง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
บอกมาช่วยงาน
20
ห้องครูหนึ่งกับห้องครูนี่แหละ มันมีคนน้ำมีคนน้ำ หรือว่ามีคนน้ำ แล้วมีคนที่ไม่อยากอยู่ห้องอื่น
สิริมาครับไม่มา
มีเวลาแต่คนเลือกที่มันไม่หนัก ใช่ไหมอาจารย์เข้าห้องผม
กิติศักดิ์
คนน้อยนะ10 คน2 คน มสอง
กุลพัฒน์
แต่ว่า
คิว
มาไหม
มาครับ
อย่างว่าหนึ่ง
กุลพัฒน์อยู่ไหนครับ
กลับ
ไปเอา
อ๋อมาใช่ไหม
ห้องผม
ไกรวิทย์ จักรธร
ไม่มาครับ
แน่เลยครับ
ใช่แล้ว
เรื่อยๆ
เพื่อนลา ลาป่วย
เฮ้ยพวกกูเป็นคนเอาพวกมึงเป็นคนล้างนะ
ณัฐกิจ
มา
แต่เอง
พวกมึงล้างนะ
ธีรเดช
มา เฮ้ยยังไม่โดนแล้ว ไม่ปลอดภัยแล้วที่แรกกูว่าสอง
นฤเดช
เรื่องนี้แม่ง
พงศธร
เดี๋ยวคนแรกอยู่
ธีรพัฒน์ วิลาวัน
โอ้ฟอร์มาประจำวิ่งตาม
ลาหรือผ่านครับ
วิ่งตามหาเลยเข้าเช้าก็ต้องขี่รถไป
เอาโทรศัพท์แก
กมลชนก
ล้างเคฟ ก็เนี่ยเคฟ
อ๋อเคฟกูได้ยินเคฟ
กมลพร
ว่าหรือเปล่า
แค่นี้ก็ได้หรอ
เคฟเขาอร่อยด้วยโตเกียวเขาด้วย
นั่นแหละเอาสี
โตเกียวอร่อยสุดหรอเออโตเกียวอร่อยเคฟ
นักเรียนอย่าลืมแปะกาวที่โต๊ะนะ
ครับเยอะเลย
ห้องนี้ไม่มีใครสอบตกวิชาครูใช่ไหม ไม่มี
ไม่ต้องลุกเองต้องมา ไม่มีใครเล่นกับมึงแล้ว ยับอ่ะยับอ่ะยับอ่ะเอ้ยยับ
สร้างภาพสร้างได้
ยับ เวลามัน70
ใครวะ
อะไร แต่ที่จริงมันไม่เป็นความจริง
แล้ว41
อะไรวะ
ชาย
ผมสอนในชายอาจารย์ มหาลัย
รอ เก็บก่อน
ไปเอากระดานมาสิ
กระดาษ
กระดาน
ไปใส่กระดาษเหรอ
ใช่
โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
หลังแปะเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วค่อยแกะ
พอเราตีอยู่ตรงตึกนะ
ทำกระดานแหละไอ้คือกันมันโดนขอบอ่ะ
ใช่การมาโดนขอบ
กันแบบสีออกก็เหมือน
เดี๋ยวกันดิขอดูหน่อยสิ เรานี่มัน1 เซนไม่ได้ก่อน
เทคโนโลยี
ไหนเอาวัดเอามา แรงมาก
โอ้โห
เกือบเป็น1 เซนเกือบ2 เซนน่ะ
ครึ่งใช่ไหมผม
1 เซนครึ่งเนี่ย ไม่เป็นไรอนุโลมให้ มาบีบเวลาไหม
แก้วแล้วนะ
แล้วตัวเราข้างหลังเรานี่ใช้สีโทนอะไรครับ
บายแล้วเย็นๆนะผม
โทนเย็นใช่ไหม มันสีน้อยใช่ไหมเลยผสมน้อย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดกูไปนั่งนี่แบบ หัวกูนี่เลยอ่ะ
กระดานเอาตรงไหน
กระดานอะ
คะแนนได้
สอนก็สอน
บอกแล้วเนี่ยไหม
เพราะกลุ่มสาระผมสอนเยอะครับครูผม30 ภาค
หัวไอ้นี่
สอนแทบไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
แค่สอนแล้ว
แต่เรียน
ใช่ครับ
บอกไอ้นี่
ปล่อยเด็กมากก็ไม่ได้เด็ก
หวีไอ้
อันนี้เราสี
เยอะกันสีโดนขอบ
ใช่
อะไรนะอะไรนะ
ศูนย์เด็กเข้า
เดี๋ยวคนเดิมแต่เล่นกับคนนะ
พยายามผสมสีนะนักเรียนให้เกิดใช้ร่วมกันอ่ะ ถ้าเกิดเราผสมอีกรอบนึงอ่ะสีมันจะไม่เหมือนกัน
ต้องทีมเป็นเว้ยทีมถึงจะกลัว
ไปอย่างเงี้ยมีเรื่อง
มีดีแค่ทีม รอทีมแบบใกล้ๆเคียง
คนนะ
เอามาเยอะ
ไปนะอยู่คนเดียว
แกมีให้เห็นนะ
ให้ยายข้างบ้านดูแลอย่างเงี้ย
แกมีให้เห็น แกมีให้เห็น
เนี่ย
เอาเลยปะ
ข้างบ้าน
เดี๋ยวมันชวน มันถามเอาเลยไหม
เขา
ก็
ด่าไปลูกบ้านมันขึ้นมาแล้ว
กลางวัน
สนิทกัน
กลางวัน
เหมือนโกโก้กลัว
ตอนนี้เขาได้ทำในชีตหรือว่าอะไรก็หมดแล้ว
เข้าใจ
โอ้
แต่ก็บอกแล้ว แต่ที่กูทำเลยอันนั้นด้วย
มันทำเลยทีนี้
กูบอกเขาว่าที่ผมทำเลยนะครับ ที่ผมทำเลยนะครับเขาบอกว่า เธอทำจริงหรือเปล่า
ที่มันทำจริง
ป้าเขาใช้ต่อเลย
เด็กเพชรบวกหวานเจี๊ยบเลย
กูต่อใครก็ได้
ไปหยิบเนี้ย ว้าว9:59แล้ว โตกี่โมง
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมมีอะไรมีชื่อมาผมส่งเข้าไลน์ผมหัวหมดอ่ะ มีปัญหาโทรมา
ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรฟัง
เหมือนไอ้นั่นน่ะมันชื่ออะไรวะไอ้ฟางมันแม่งร้อง แม่งร้องเลยทั้ง
เอาเสียงเอาเสียง
วัน
ฟิล์มเสียงฟิล์ม
เดี๋ยว รอเล่นบอลตั้งนาน เรายังไม่มาหาที่สักที
อ๋อพี่ลุงแหวนนะ
ทำไมวะ
พี่ละน้องสาว
นั่นเดี๋ยวกูให้น้ำไปเลย
เฮ้ย บ้านไหน ได้นะ
เดี๋ยวกลัวเลย เรื่องตรงไหน
หวังใหญ่
แล้วมันนั่งได้นั่งแล้วส่ง
ต้องเอาเสียงเงินมา
ได้
นี่ไงพอพี่น้องเศร้าเดินมา